Thugs and the ballers. Ain't nothing safe when them things start. Look, man, keep thinking we shook, man. Do 'em like Bethune and Cook, man. You ain't ready for them things. Look, chump.
สวัสดีครับครับผมพบกับรายการ
สวัสดีครับ
Rakball Live ผมประจำวันศุกร์ที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นะครับผมวันนี้กับผมป๊อกกี้ครับผม
ครับผม ต้นเมืองแคนครับ
ครับผมเมื่อวานวันวาเลนไทน์ไปแล้วนะครับผมเป็นไงบ้างครับสนุกสุขสันต์ไหมครับคุณต้นได้ช่อดอกไม้ไหมครับ
ครับผม ครับ ไม่ได้เลยครับ
ไม่ได้ไม่ได้จัดอะไรจัดอะไรไปสักดอกเลย
ไม่ได้สักดอกเลยครับครับผม
ไม่ได้สักดอกเลยนะ ไม่ได้แล้วก็ให้เขาไหมครับก็ไม่ได้ให้เหมือนกัน
อ๋อไม่ไม่ได้ให้เหมือนกันครับ ผมเล่นตัว
เราเล่นส่วนนะครับผมเอาเมื่อวาน
ครับผม ก็เลยไม่ได้เลย
นะวันก็มีเป็นวันที่คนมีความสุขกันไปนะคนก็เศร้ากันไปนะ
ครับผม ครับ คนมีคู่ก็มีความสุข
อ่ะแต่อย่าลืม
คนไม่มีคู่ก็
อ่า ใช่แต่ยังไงความรักเขามีให้กันทุกวันไม่จำเป็นต้องวันวาเลนไทน์วันเดียวนะ
มีได้ ครับผม พ่อแม่ยังมีนะครับ
นะ
ครับผม
วันนี้เหมือนพูดปลอบใจตัวเองหรือเปล่า
ถูกต้องครับ เมื่อวานไม่ได้ไปไหนเลยครับ กลับจากที่ทำงานก็สี่ทุ่ม เพราะว่าถ้าออกไปก็อิจฉาคู่อื่นไง
อ๋อ อ๋ออิจฉาเขาอย่างงั้นนี่นะ
ครับผม ครับ
โอเคเรามาเริ่มที่ผลฟุตบอลดีกว่านะครับผมก็มีฟุตบอลยูโรปาลีกนะผมรอบสามสิบสองทีมสุดท้ายนัดแรกนะครับผมมีเตะด้วยกันเยอะมากเลยนะก็เริ่มที่คู่นี้เลยครับสปาร์ตาปาร์คครับผมเปิดบ้านรับการเยือนของเชลซีนะครับผมเชลซีครับก็ตกมาจากยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะมาเล่นถ้วยนี้นะครับผมก็พบกับสปาร์ตาปาร์คนะครับผมก็ใส่ชุดใหญ่เลยเจอกันครับรูปเกมโดยรวมนะครับผมถือว่าสูสีนะครับผลัดกันบุกเลยนะผมแต่เชลซีครับก็มาได้ประตูชัยนะครับในฐานะทีมเยือนด้วยนะครับผมในนาทีที่
ครับผม
แปดสิบเอ็ด นะครับผมก็เป็นการทำประตูของทางด้านของตัวสำรองครับนั่นคือออสการ์ครับเปลี่ยนลงมาครับแล้วก็มายิงประตูชัยให้นะผมก็ทำให้เชลซีนั้นเอาชนะสปาร์ตาปาร์คไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ผมแล้วก็จะเล่นกันในอาทิตย์ในวันพฤหัสหน้าที่
ครับ
ยี่สิบแปด อีกนัดหนึ่งที่บ้านเชลซีนะผมตอนนี้ก็ได้เปรียบไปแล้วนะสำหรับเชลซีนัดแรกแล้วก็มาที่คู่หนึ่งนะครับผมก็เป็นการเจอกันระหว่างเซนิตเซนต์ปีเตอร์เบิร์กนะผมพบกับทางของลิเวอร์พูล
ครับผม
นะครับผมก็เป็นเซนิตนะครับผมเจ้าบ้านที่เล่นได้ดีกว่านะผมถือว่าสุดยอดมากก็ได้ประตูขึ้นนำครับจากทางของฮักนั่นเองครับเจ้ายักษ์ของเรานะครับผมในนาทีที่ หกสิบเก้านะผมก็จากนั้นครับอีก สามนาทีนะผมก็เป็นทางของเซเก้เซมัสครับผมก็ยิงให้เซนิตนั้นนำไป สองศูนย์ เลยนะครับผมก็หมดเวลา เก้าสิบ นาทีครับก็เป็นทางของเซนิตนั้นเอาชนะไปได้ สองศูนย์ นะของลิเวอร์พูลครับงานหนักเลยนัดหน้าครับต้องชนะ
ครับผม
สามศูนย์ ถึงจะเข้านะถ้า สองศูนย์ ก็ต่อเวลาและอย่าโดนยิงในบ้านด้วยแล้วกันไม่งั้นงานใหญ่เลยนะลิเวอร์พูลตอนนี้ใครเป็นแฟนผมก็ลุ้นหน่อยกันนะครับถ้วยสุดท้ายแล้ว
ครับผม ใช่ครับ
<laughs> เนี่ยครับไม่งั้นก็เริ่มสตาร์ทใหม่นะฤดูกาลหน้าครับสำหรับลิเวอร์พูลแล้วก็มาที่คู่หนึ่งนะครับผมอันนี้ก็เป็นคู่ระหว่างสเปอร์นะผมพบกับทางของโอลิมปิกลียงสนุกมากครับคู่นี้
ครับ วันนี้สนุกครับ
ก็เป็นทางด้านของเจ้าถิ่นครับสเปอร์ครับได้ประตูขึ้นนำก่อนเลยครับนาทีที่ สี่สิบห้า ครับก็ทางด้านของแกเรตเบลนั่นเองครับฟอร์มแรงจริงๆครับเป็นฟรีคิกสุดสวยนะปั่นเข้าไปผมก่อนที่ทางด้านของ เอ่อลียงครับจะมาตีเสมอได้นาทีที่ห้าสิบห้าครับหลังจากนั้นครับเกมทำทำท่าว่าจะเสมอ
ครับ
นะแต่ก็เป็นแกเรเบลครับเป็นฟรีคิกแล้วนาทีสุดท้ายนะผมก็ไปเข้าไปให้สเปอร์นั้นเอาชนะทางด้านของลียงไปสองประตูต่อหนึ่งนะผมก็เก็บชัยไปนัดแรกครับนัดที่สองก็ต้อง
ฟรีคิกกี่ลูกสอง
สองลูกเลย
สองลูก
อ่านัดที่สองก็ต้องไปเล่นในบ้านลียงนะก็
ครับ ครับ
คุมความได้เปรียบเป็นหน่อยนึงนะแต่ก็ไม่ได้เปรียบมากเพราะโดนยิงประตูในบ้านไปนะครับผมส่วนคู่อื่นนะผมมีเยอะแยะมากมายเลยรายละเอียดตามนี้ครับนิวคาสเซิลครับเสมอทางของเมตาลิสไป
ครับผม
ศูนย์ศูนย์ ครับแอตเลติโกมาดริดครับแชมป์เก่าโหแย่มากครับวันเล่นในบ้านครับแพ้ทางของรูบินคาซานไปศูนย์ประตูสองแล้วก็กัตบากผมเสมอกับลาซิโอครับสามประตูต่อสามด้วยกันครับบาเซลครับชนะทางด้านของคาริสโปไปสองประตูต่อศูนย์ครับสตุตการ์ดเสมอแกงไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับอินเตอร์มิลานครับเอาชนะทางด้านของ ซี เอฟ เอ อาร์ คูไปสองประตูต่อศูนย์ครับนัมโปลีแพ้ทางด้านของวิตอเรียเพเซนไปศูนย์ประตูต่อสามครับอาแจกครับผมเอาชนะทางด้านของเตอัวบูคาเรสต์ไปสองประตูต่อศูนย์ครับเลเวอร์คูเซ่นครับผมแพ้ทางของเบนฟิก้าไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับดินาโมเคียฟเสมอทางของบอกโดไป หนึ่งหนึ่ง แล้วก็เรเวนเต้ครับผมเอาชนะทางของโอลิมปิโอลิมเปียกอสไป สามศูนย์ ครับแล้วก็บาเต้เสมอเฟเนบาเช่ ศูนย์ศูนย์ แล้วก็อันจิมัสคาครับเอาชนะทางของฮันโนเวอร์ไปสามประตูต่อหนึ่งด้วยกันนะครับอ่าก็ต้องลุ้นกันนัดที่สองในวันที่ยี่สิบแปดนี้นะว่าใครจะเข้ารอบสิบหกทีมสุดท้ายต่อไปนะครับ
ครับผม ครับผม ครับผม
อ่ามาที่ข่าวของเราบ้างวันนี้
ข่าวของผมนะครับเป็นเกี่ยวกับบาร์เซโลนาล้วนๆเลยวันนี้
อ่า นะ วันนี้เพื่อแฟนบาร์ซ่า
ก็เริ่มกันที่ข่าวแรกครับ
ครับผม
ดาวิดบิยานะครับกองหน้าตัวเก่ง
อืม
ไม่ใช่ตัวเก่งหรอกตัวสำรอง ของทีมนะครับ
ก็เก่งกันแหละ
ครับผม
ครับผม
ก็
รายการอ่า
เมื่อ วานที่ผ่านมา
อืม
ก็แบบว่าต้องถูกหามส่งโรงพยาบาลอีกครั้ง
อ่ารอบสองแล้วนะ
ครับผมหลังจากที่ผ่าตัดนิ้วในไตออกมาไม่ไม่นานนะ
อืม แม่นานเมื่อเมื่อต้นเมื่อวันจันทร์วันอังคารที่ผ่านมานี่เองแล้วก็ปรากฏว่าออกมาด้วยนะ
ครับผมต้น ต้นสัปดาห์ที่ผ่าน ครับผม
อ่าได้รักษาตัวออกมาแล้วก็ว่าเห็นทำท่าว่าจะได้ลงเล่นในสัปดาห์นี้ปรากฏว่าเมื่อคืนนี้ก็ต้องหามส่งโรงพยาบาลอีกรอบหนึ่งแล้วนะก็ปรากฏว่า
ผม ครับ ครับผม แล้วก็น่าจะอาจจะพลาดถึงเกม
พลาดลงแชมเปี้ยนลีกด้วย
แชมเปี้ยนลีกกับ
อ่า
เอซีมิลานด้วย
ใช่นะครับยังไงก็ต้องรอดูอีกทีนะครับสำหรับอาการของบิยาเป็นไงเพราะอายุนามก็เยอะแล้วแผลแผลผ่าตัดนะไม่ใช่จะหายง่ายๆนะเจ้าตัวนั้นก็เร่งความฟิตจริงนะครับผม
ครับผม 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 ครับอีกข่าวหนึ่งนะครับเป็นข่าวของ ดาวิดลุย
อ่า
ก็เจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาอยากใช้ตัวมาร่วมทีมเหมือนกัน
ครับ อืมมาแทนที่ทางด้านของ
ครับ คาเลสปูโย
อ่าหัวหยิกเหมือนกัน
ครับผม
<laughs> นะผมก็ทางด้านของดาวิดหลุยส์นี่ก็ถือว่าตัวฟอร์มได้ดีนะของเชลซีนะครับผมก็เล่นได้ทั้งตัวกองหลังแล้วก็กองกลางนะครับผมก็ยังไงต้องรอดูนะเชลซีจะขายไหมเพราะปูโยก็อายุอานามก็เยอะแล้วแต่ก็ยังความแข็งแกร่ง
ครับผม ครับ ครับแต่ว่าดาวิดลุยเชลซีก็อยากล้างตัวไว้เหมือนกันนะเพราะ
โอ้ล้างไว้อยู่เขาเพิ่งต่อสัญญาไป
ครับผม
ล้างไว้อีกนานไม่ขายหรอก
ครับ ส่วนอีกคนหนึ่งที่จะโละคืออเล็กซิสซานเชสมีข่าวลือออกมาว่า
ใช่ครับ อ๋อ ทางบาร์ซ่า
ทางบาร์เซโลนาเองอยากปล่อยตัว
อืม
โดยที่มี แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็เชลซี
อืมเป็นสอ่งทีมเต็ง
ที สองทีมเต็งแต่ว่าจะปล่อยให้ใครก็ไม่รู้
ที่จะปล่อย อืม
ใครยังไง
ต้องรอดูน้ำเงินก็ไม่รู้ว่าจะปล่อยจริงเปล่าเพราะแต่หลังๆซานเชสก็ไม่ค่อยได้ลง
ครับผมเม็ดเงิน ครับ ครับ
มากนะครับผมเพราะว่าฟอร์มก็ฟอร์มก็ดีแหละบาร์ซ่า
ฟอร์มก็ดีแต่ว่า
ล้นเปล่า
การการเป็นทีมที่ใหญ่แล้วก็มีศักยภาพที่นักเตะที่ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับ
ก็ต้องรู้ว่าจะปล่อยไปให้ทีมไหนหรือจะปล่อยหรือไม่ปล่อยก็ต้องรออีกทีเพราะตอนนี้ข่าวนะเกี่ยวกับการซื้อตัว
ครับผม ผมว่าถ้าไม่ใช่เด็กปั้นจริงๆอยู่ได้สองสามฤดูกาลก็โอเคแล้ว
ใช่
<laughs> สำหรับบาร์เซโลนา
ใช่แล้วส่วนใหญ่คนที่อยู่นานคือเด็กปั้นเท่านั้น
ครับผม
นะแล้วเด็กปั้นจริงเขาก็ไม่ขายใครด้วย
ครับ
ซื้อไว้ยาวๆเลยนะ
ครับผม
พูดถึงบาร์ซ่าก็ยังพูดถึงบายังมีข่าวบาร์ซ่าอีกข่าวหนึ่งนะผมก็คือเรื่องของเชฟฟาเบกัสนั่นเองนะครับผมก็ออกมานะครับผมว่าเจ้าตัวนั้นจะไม่ย้ายไปอยู่กับอาร์เซนอลอีกครั้งแน่นอนนะครับผมเพราะว่ามีความสุขดีครับอยู่กับบาร์เซโลนาเพราะเขาเคยเป็นเด็กเก่าบาร์ซ่าด้วย
ครับ ครับผม ครับผม
แล้วก็เป็นไปได้ครับเขาจะขอแขวนสตั๊ดที่แคมป์นูนี้อย่างแน่นอน
ครับ ถ้าไม่โดนขายออก
นะไม่โดนขายเยอะนะสำหรับ
ครับผม
เชฟฟาเบกัสนะใครเป็นแฟนบาร์ซ่าคงยิ้มได้แล้วล่ะ
ครับผม ครับ
นะอีกคนหนึ่งอันนี้มาที่ข่าวหนึ่งนะครับผมวันนี้ก็เป็นอดีตนักเตะที่ถือว่าชื่อเสียงโด่งดังมากๆเลยนะผมก็คือทางด้านของมิลานบารอสนั่นเองนะครับผมก็ล่าสุดนี้อยู่กับกาลาตาสรายนะผมก็ล่าสุดนะครับผมก็มีการยกเลิกสัญญากันแล้วระหว่างบารอสจากกาลาตาสราย
ครับผม ครับ
นะครับผมก็ เจ้าตัวนั้นก็ถือว่าทำผลงานได้ดีเหมือนกันนะก็ย้ายมาเมื่อปี สองพันแปด ครับก็ยิงนำเป็นดาวซัลโวเลยนะในลีกนะผมแต่หลังๆก็ฟอร์มก็เริ่มมาตกหน่อยอายุนามก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับบารอสเนี่ยผมก็ใครคงจำกันได้ครับก็เป็น
ครับ เยอะแล้วครับผม ลิเวอร์พูลหรือเปล่า
ใช่ลิเวอร์พูลอยู่วิลล่าด้วยนะครับผมสำหรับบารอสนะผมก็ล่าสุดนั้นก็ยกเลิกสัญญากันแล้วก็
ครับ ครับ
คาดว่าครับว่าน่าจะย้ายไปอยู่ในร่วมลีกของรัสเซียไม่ก็ลีกกาตาร์กาตาร์นะครับต่อไปนะครับผมเพราะว่าตอนนี้กาลาตาสรายก็ได้ทางด้านของโรบ้ามาแล้ว
ครับ ครับ
บารอสจะอยู่ทำไมนะเพราะอยู่ไปก็สำรองแน่นอนนะ แล้วก็มาที่ข่าวนึงครับผมอันนี้เป็นข่าวของทางด้านของเจ้าเอ่อ นักบุญเซาท์แฮมป์ตันนั่นเองนะครับผมก็คือเอ่อซูน่านะครับผมทางด้านของทากานาริลีหรือเจ้าลีนั่นเองนะครับผมซื้อมาก็ไม่ค่อยได้เล่นนะสำหรับศูนย์หน้าของญี่ปุ่นนะครับผมก็ล่าสุดนะผมก็ปล่อยตัวไปให้ทีมโตเกียว
ครับ ครับ ครับ
F เอ่อ เอฟ ซี โตเกียวนะผมจากญี่ปุ่นนั่นแหละนะในลีกบ้านเกิดนะยืมตัวไปจนจบฤดูกาลนี้ครับที่เรียกว่าไปเสริมเวลก่อนนะก่อนค่อยที่จะกลับมาในเล่น
ครับผม
ในเซาท์แฮมป์ตันต่อไปนะครับสำหรับนักเตะวัย
ครับผม
ยี่สิบเจ็ด ปีชาวญี่ปุ่นนะ อันนี้มาข่าวฟุตบอลไทยกันบ้างนะครับผมก็เริ่มที่ทางด้านของนี่โอ้โหเป็นเป็นคดีความเป็นหลายปีมากนะ
ครับ
สำหรับทางด้านของกูปีนั่นเองนะครับผมก็คือทางอีสานยูไนเต็ดหรือศรีสะเกษนั่นเองก็เปลี่ยนเดิมคือเป็นศรีสะเกษใช่นะผมก็แล้วก็ไปเป็นอีสานแล้วก็ย้ายสนามจากศรีสะเกษไปอยู่อุบลนะ
ครับ เดิมคือศรีสะเกษเอฟซีนะครับ ครับ ครับ
ปรากฏว่าล่าสุดนะครับผมมีคำตัดสินออกมาแล้วนะผมสำหรับคดีนี้ก็ทำให้ทางด้านของอีสานยูไนเต็ดนะผมต้องยกสิทธิ์ทั้งหมดครับกลับคืนให้กับทางด้านของกูปีไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม
ครับศรีสะเกษ กลับมาเป็นศรีสะเกษ เอฟ ซี ครั้งนะครับ
ใช่นะครับผมก็ทางด้านของเอ่อประธานสโมสรนะผมของกูปีนะผมก็เตรียมที่จะดึงนะครับเอ่อทางด้านของกูปีเนี่ยกลับไปคืนถิ่นศรีลำดวน
ครับ
นครเขตนะครับอย่างเดิมนะผมว่าตอนนี้แฟนกูปีคงยิ้มและดีใจนะครับผมก็จะได้ทีมรักกลับคืนมาแล้วนะและตอนนี้ผมก็จะรีบเร่งนะครับผมเรียกว่า
ครับ
แถลงข่าวนะครับผมในเร็วๆนี้เพราะว่าไทยพรีเมียร์ลีกนั้นจะเปิดฤดูกาลในสัปดาห์หน้าแล้วด้วยนะ
ครับ ถือว่า
ในต้นเดือนหน้าต้นเดือนมีนา
ฐาน ครับผมฐานแฟนบอลเยอะนะศรีสะเกษ
เยอะเหมือนกันแม้ว่าตอนนี้ครับอีสานก็ออกมาเหมือนกันนะครับว่าจะฟ้องทางด้านของฟีฟ่านะครับในเรื่องคดีความที่จะต้องดูว่าได้หรือไม่ได้ยังไงว่าเป็นคดียาวใหญ่
เอฟซีครับ ครับ ครับผม
ใหญ่ยาวมาก
ครับผม
<laughs> นานเหลือเกินครับสำหรับคดีนี้แล้วก็มาที่ข่าวหนึ่งนะครับผมอันนี้ก็เป็นทางด้านของ บุรีรัมย์นั่นเองครับหลังจากล่าสุดนะผมได้เข้ารอบแบ่งกลุ่มแล้วนะ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกครับถือว่าสุดยอดมากครับวันนั้นเล่นในบ้านครับแล้วก็ล่าสุดนะผมก็ยังไม่หมดนะสำหรับการเสริมทัพนะไหนๆก็เล่นบอลถ้วยใหญ่ๆระดับเอเชียแล้วนะผมก็จัดหนักกันไปเลยนะผมล่าสุดครับได้ติวสองตัวรุกนะครับผมจากด้านของสเปนและชิลีมาเสริมทัพเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ครับ สองแข้ง
ใช่ครับเพราะว่าโควต้าแข้งนอกเขายังไม่ครบไง
ครับ
ดึงมาเลยนะครับผมอีกสองตัวผมก็อีกตัวนึงนะผมเป็นนักเตะชาวสเปนนะครับผมวัย ยี่สิบ ปีนะครับผมก็ถือว่าฝีไม้ลายมือเขาบอกว่าใช้ได้เลยเหมือนกันนะครับสำหรับรายนี้ส
ค่รับ
วนอีกวัยหนึ่งนะผมก็เป็นดาวรุ่งนะครับผมจากชิลีนะผมก็ย้ายมาร่วมทัพนะผมเป็นที่เรียบร้อยส่วนเรื่องค่าเหนื่อยนั้นก็ยังไม่พูดถึงนะผมก็จะมีการเปิดตัวก่อนนะ
ครับ
เร็วๆนี้ก็คือบินมาแถลงข่าวเปิดตัวเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวจะนำภาพแล้วก็รายละเอียดมาให้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับผม สเปนชาวสเปนอายุยี่สิบ
อืมนะ
ชิลีอายุยี่สิบเอ็ดเนี่ย
อืมนะยังถือว่ายังเป็นวัยรุ่นที่แบบ
ประมาณ ครับ
ยอดเหมือนกันนะ
กำลัง
กำลังห้าวหาญ
ครับ
<laughs> นะอ่ะ วันนี้หมดยังครับหมดแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้โปรแกรมของเรานะครับผมก็มีฟุตบอลอะไรครับวันนี้วันศุกร์นะการโชเซียหนึ่งคู่นะครับผมก็เป็นทางของเอซีมิลานพบปาม่าโหน่าดูครับ
มาแล้ว กันโชเซเลีย ครับผม
เวลาตีสองสี่สิบห้านะทางคุณสปอร์ตสามนะครับวันนี้ก็ข่าวสารของเราครบถ้วนเรียบร้อยนะครับผมยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ติดตามพวกเราได้อย่างเช่นเคยครับอย่าลืมครับติดตามข่าวสารของเราได้ที่เว็บไซต์รักบอล
ครับผม
ดอท เน็ต แล้วก็
ครับ
เฟซบุ๊ก ของเราครับเพียงแชร์ข่าวของเราครับก็รับเสื้อเท่ๆไปใส่อย่างฟรีๆนะผมอย่าลืมนะครับเป็นครอบครัวของรักบอลด้วยกันครับผมยังไงวันนี้ก็หมดเวลาของพวกเราสองคนแล้วพบกับพวกเราได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้กับรายการรักบอล
ครับผม ครับ รักบอลไลท์สวัสดีครับ
Thugs and them ballers. Ain't nothing safe when them things start. Look, man, keep thinking we shook, man. Do 'em like Bethune and Cook, man. You ain't ready for them things. Look, chump. You really